สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาต่อใน อี พี ที่สี่นะครับ d.i.y Fingerboard Park นะครับผมจากตอนที่แล้วนะครับ ที่ได้ทำแรมยาวตัวนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาต่อกับ มินิแรมตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็ตัดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็คลิกที่นี่ได้นะครับกับการสร้างแรมตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะทำแค่นี้นะครับผม ก็มันจะเป็นแบบว่ามินิแรมตรงนี้นะครับเอาไว้เล่นเอาเอาไว้เล่นคลื่นอย่างนี้นะครับ ปรับ ปรับนะครับผมอุปกรณ์ก็ ก็มีตามนี้นะครับ แผ่นไม้นะครับเหล็กยาว แผ่นไม้นี่นะครับสังกะสีนะครับผม ก็จะไม่ได้ไม่อธิบายอะไร เยอะแยะแล้วนะครับเพราะว่ามันสามารถไปดูใน อี พี ที่แล้วได้นะครับกับการทำพวกนี้หรือไม่ก็รอดูตามขั้นตอนที่ผมทำเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ต้องตัดนะครับตัดส่วน ตรงนี้นะครับ เพื่อตอกยึดนะครับตรงนี้นะครับแกนตรงนี้ เราก็ ตัดชิ้นส่วนนี้นะครับส่วนโค้งนี้นะครับ จากนั้นก็ประกอบเข้าด้วยกันนั่นเองเดี๋ยวก็ไปตัดเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือเอาไว้ตอกข้างในนี้นะครับแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาแผ่นนี้ไปแช่น้ำนะครับ สองแผ่นนี้ไปแช่น้ำนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แล้วค่อยมา จัดการ นะครับระหว่างรอเอ่อแช่น้ำอยู่นะครับก็จะบอกว่า ขั้นตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้บอกนะครับเพราะว่ามันเป็นนิดหน่อย นะแต่ก็ต้องไปทำนะครับคือไอ้ช่วงที่ต้องวางเหล็ก ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ครับ คือถ้าสังเกตดีๆนะครับ อี พี ที่แล้วที่ผ่านมาผมจะต้องตัดออกก่อนนะครับ แต่ว่าในวิดีโอที่แล้วมาผมไม่ได้ตัดให้ดูนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาไปตัดออกก่อนเอาละครับก็ประมาณนี้นะครับเลื่อยออกประมาณนี้นะครับให้พอกับ กับเหล็กนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับมันจะได้เข้าแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว ผมไปตัดตรงนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวผมไปตอกเข้ากันก่อนดีกว่านะระหว่างรอไม้นะครับ นี่นะครับก็ บอกตามตรงเลยนะครับกะเอาล้วนๆเลยนะครับ อ่าก็ออกมาโอเคอยู่ ฝั่งนี้นะ กะเอาล้วนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ รอแช่น้ำโอเคเดี๋ยวผมเอาเหล็กเอาเหล็กไปตัดข้างบ้านนี้แป๊บนึงเดี๋ยวมานะครับผมเอาละครับผมแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาตอก มันเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ผมก็ตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนโค้งนะครับเอาละครับจริงๆแล้วมันก็ เกือบจะสมบูรณ์นะครับตอนแรกผมคิดว่าเออมัน ระยะห่างขนาดนี้อาจจะไม่ต้อง เอ่อมีส่วนเสริมตรงนี้แต่จริงๆมันควรที่จะมีนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับว่ามันจะโค้ง ออกมานิดนึงนะครับเนี่ยมันมันทำให้ไม่ตรงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะโค้งเห็นไหมครับตรงนี้ เพราะว่ามันไม่มีแกนตรงนี้ถ้าเป็นไปได้อะ คิดว่าถ้าจะให้ดีนะน่าจะต้องใส่คาน ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันก็โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เล่นได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมตอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ก็ติดเหล็กลงไป แบบนี้นะครับก็ จากนั้นก็มายึดตรงนี้นะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเหลือตัดสังกะสี ตัวนี้นะครับมาแปะนะครับแต่ว่าต้องรอให้ตัวนี้มันแห้งก่อนนะครับจะได้ไม่พังนะครับเวลาตอกตรงนี้มันจะได้ไม่ยุ่ยนะครับรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาตอก นะครับตอกเข้ากับยึดตรงนี้ติดกับพื้นนะครับจากนั้นก็เอาสังกะสีมานะครับเดี๋ยวผมตัด สังกะสีรอไว้เลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งเวลาแห้งแล้วก็มาตอกกัน โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับ mini ramp นะครับ เรียกว่าอะไรไม่รู้ เรียก mini ramp แล้วกันนะ ตรงนี้ก็จะติดแบบนี้เลยนะครับ ตอกติดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงมาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะ ให้ดูมุมกว้างนะครับ โอ้ เริ่มจะดูดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ก็จะมาต่อตรงนี้ แต่อาจจะไม่ใช่แรมนะครับ อาจจะเป็นแค่เนินธรรมดาแค่นั้นนะครับ ง่ายๆ แต่รู้สึกว่าจะเฉียงไปนิดนึงนะครับตอนนี้ ไม่รู้พลาดตรงไหนนะแต่ก็ไม่เป็นไรมันนิดเดียว ตัวนี้นะครับส่วนที่ยากที่สุดก็คือตัวนี้นะครับการทำตัวนี้ให้มันพอดีกับสองเอ่อพอดีกับร่องตรงนี้นะครับ ปกติทำแค่แค่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็ ง่ายไง นะครับ แต่พอดีถ้ามีสอง มันมีสองแถบแบบนี้มันก็ต้องแบบทำให้พอดีจะเห็นว่าก็จะมีพลาดอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทำอยู่นานนะสำหรับไอ้สี่เหลี่ยมแผ่นนี้นะครับต้องค่อยๆค่อยๆตาเล็มทีนี้ทีนี้แล้วก็มาลองเล็มนี้แล้วก็มาลองนะครับตัวนี้ยากสุดละ จากนั้นก็ พวกนี้ก็ตอกธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะยึดกับพื้นหมดทุกอันเลยนะครับไม่งั้นมันจะงอกแงกถ้าไม่ยึดนะครับตีตอก เรียบร้อยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าก็น่าจะ ไม่แน่ใจว่า อี พี หน้า อี พี ที่สี่ ก็ อี พี ที่ห้าหรือเปล่าน่าจะจบ นะครับไม่แน่ใจนะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีอาจจะมีอีก อี พี หนึ่งแต่มันน่าจะไม่เกินสอง อี พี นะครับสำหรับสนามสนามนี้นะครับผมแต่ยังไงก็ลองติดตามชมตอนต่อไปแล้วกัน อี พี ต่อไปนะครับส่วนเดี๋ยวเล่นก็เอาไว้หลังวิดีโอเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนิดหน่อย เล่นนี่ยังยังยังเล่นได้ ปกติ เล่นไปเล่นมาครับยังไม่มีท่าอะไรมากมายนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ทำอย่างเดียวช่วงนี้ก็ฝึกแต่ออลี่นะครับผม โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บ๊ายบาย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.